คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะสุ่มข้อความจากหัวใจ คนที่ตอนนี้กำลังคิดถึงคุณหนักมากอ่ะเป็นยังไงบ้าง I feel so guilty for all I have done รู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาเคยทำไว้ไม่น่ารักกับคุณ เขาทำอะไร เออ แต่เขารู้สึกผิดนะ บางคนก็ไม่น่ารักแล้วก็หายกันไปแล้ว หรือบางคนก็แค่แบบงอนๆกันอยู่เนาะใดๆก็แล้วแต่เขารู้สึกค่ะว่าสิ่งที่เขาทำอะไรเนี่ยมันมันไม่น่ารักเลยอะนะคะ I now pay attention to all the signs. I trust they are guiding me home to you. เอ่อไม่รู้อะค่ะ ตอนนี้เขามองไปเห็นอะไรแล้วเขาแบบเหมือนใจเขาน่ะถูกดึงมาถึงคุณตลอดเลยอะค่ะ เช่น เห็นเรื่องราวเก่าๆที่คุณกับเขาหรือฟีดเก่าๆที่อาจจะมีเรื่องที่คุณกับเขาเคยคุยกัน ก็ดึงใจให้เขาคิดถึงคุณ หรือถ้าบางคนเคยใช้เวลาร่วมกันแบบเขาอาจจะไปผ่านในที่ที่เขาอะเคยไปร่วมกันแล้วก็แบบใจของเขาก็วกคิดถึงไปที่คุณนะคะ You always give me the power, my sweetheart. อืมเธอเป็นกำลังใจดีๆให้กับฉันเสมอเลยนะนะคะ คุณอาจจะคอยแบบ cheer up เขาสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้เขานะแล้วเหมือนแบบทำให้เขาฮึกเหิมนะคะ มีกำลัง แต่ตอนที่คุณเคย cheer up เขาสู้ๆเนี่ยบางคนก็ ignore คุณเนาะตอนนี้คุณไม่ได้ cheer up เขาแล้วเขารู้สึกแบบห่อเหี่ยว <laughs> ไม่มีกำลังใจเลยอะเออ ส่งข้อความจากหัวใจคนที่ตอนนี้กำลังคิดถึงคุณหนักมาก You are I ever want เขาบอกว่าคุณเป็นคนเดียวมากเลยนะที่เขาต้องการจะได้มากเลยตอนนี้นะคะ อืม I can now defend you เขาพยายามปกป้องคุณจากอะไรสักอย่างไม่รู้เรื่องอะไร เช่น ช่วงนี้เขาอาจจะมีปัญหาเยอะ ปัญหาเรื่องงาน เรื่องเงิน ความไม่เสถียรต่างๆ แล้วเขาก็ไม่อยากให้คุณมาแบกรับภาระของเขา เขาก็เลยมีการกันคุณออกไปก่อนนะคะ เออ กลัวคุณจะมาลำบาก ไม่ต้องมาคิดแทนได้ปะ เอออะ please come to feel my heartbeat เขาบอกว่า แต่กระนั้นก็ตามเขาก็อยากให้คุณออกมาอยู่ในอ้อมกอดให้เขากอดแน่นๆอะไรเงี้ย เออ เหมือนแบบอยากจะโอบกอดไว้แบบ อารมณ์ที่เขาแบบอุ่นใจที่ได้ปกป้องคุณนะประมาณเนี้ยอืม You are my dream come true เขาบอกว่าคุณเป็นเหมือนคนรักในฝันที่เหมือนแบบเป็นจริงขึ้นมานะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเอ่อหวังว่าจะได้เจอคนน่ารักใจดีๆเนาะเช่นคุณอะไรเงี้ยแล้วสุดแล้วเขาก็ได้มาเจออะแต่บางคนเนาะก็เป็นได้แค่ความหวังหรือความฝันไม่สามารถทำให้เป็นจริงได้ เช่น อาจจะห่างเหินกันไปแล้วหรือเปล่าบางเคสนะคะ อืม I will never give up. I will always believe in you and our connection. เขาเชื่อว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนมันผูกพันกันมาก เชื่อว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเราสองคนจะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน เขาไม่มีวันยอมแพ้นะคะ บางคนคุณอาจจะยอมแพ้ไปแล้ว พอฉันเหนื่อย ถ้าเกิดก่อนหน้านี้มันเหนื่อยกันมาก บางเคสเนาะ หรือไม่งั้นอย่างนี้ก็คือ ก็ยังอยู่กันดีๆ แต่ว่าแบบอาจจะมีเรื่องเข้าใจกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างไม่ราบรื่นนะคะ แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้นะคะเขาอยากจะมีคุณในชีวิตนะคะ You are the precious gift of my life เขาบอกว่าคุณเป็นของขวัญที่ล้ำค่ามากๆเลยนะ ในชีวิตของเขานะคะ เออ แต่บางคนก็แบบไม่สามารถรักษาของมีค่านี้ได้เนาะมันยังไม่ค่อยฉลาดหรอก <laughs> ฉลาดที่หลังหรือเปล่าเพิ่งรู้เพิ่งรู้ว่าตัวเองแบบไม่ฉลาดเลยที่รักษาไม่คุณไว้ไม่ได้เนี่ยนะคะ อืม I'm sorry I held myself back with you. ขอโทษที่ทำตัวเหินห่างจากคุณนะคะ บางคนเขาอาจจะหันหลังให้คุณดื้อๆเทเฉยเลยจนแบบคุณงงหงายเงิบอ้าวอีอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นนี่เขาเพิ่งมารู้ตัวว่าสิ่งนี้ไม่น่ารัก เออ อ่ะ โอ้ยไม่ต้องมาคิดแทน I'm protecting you right now เขาบอกว่าเขากำลังปกป้องคุณ คล้ายๆเมื่อกี้ค่ะนะคะการคุณออกจากเรื่องยุ่งยากหรือว่าเขากำลังปกป้องคุณอยู่เขาจะมีปัญหา ไม่อยากให้คุณลำบากนู่นนี่นั่นนั่นคิดแทนอีกละอือ อ่ะแล้วยังไงขอใบสุดท้ายนะคะ Every time I be in the presence of us I almost เอ่อ almost ตุยเย่ thinking of you <laughs> ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ เขาบอกว่าเวลาที่เขาไปที่เดิมๆอะค่ะ ที่คุณเขาอาจจะเคยไปด้วยกัน ถ้าเคยไปด้วยกัน แล้วเขายังอยู่ที่เดิมเนาะ แล้วคุณอาจจะเดินออกมาแล้ว หรือคุณนะคะอาจจะเคยทำงานที่เดียวกัน แล้วคุณออกมาแล้วอะไรเงี้ยใดๆก็แล้วแต่นะคะ เขาบอกว่าเวลาเขาเห็นน่ะ เขาคิดถึงคุณใจจะขาด หรือแม้กระทั่งอาจจะเห็นฟีดเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคุณ กับเขาเคยคุยกันมานะคะ เช่นอาจจะอยากเคยไปที่นี่แล้วก็แบบฟีดมันขึ้น หรือแม้กระทั่งเห็นบทสนทนาอะไรบางอย่าง หรือเห็นเรื่องราวของคุณที่เคยโพสต์นะคะ แล้วมันขึ้น story อ่ะเขาก็รู้สึกคิดถึงคุณใจจะขาดเลยแหละ อืม